รัฐวิสาหกิจรถไฟแห่งชาติลาว กระทรวงโยธาธิการและขนส่งสปป.ลาว ร่วมกับการรถไฟแห่งประเทศไทย ได้เริ่มทดลองเดินรถไฟจากสถานีท่านาแล้ง ไปสถานีเวียงจันทน์คำสวาทเพื่อตรวจสอบด้านเทคนิค โดยได้ทดลองเดินรถทุกวัน ไปจนถึงวันที่ 17 พฤษภาคมที่ผ่านมาครับ โดยได้วิ่งวันละ 9 เที่ยว เพื่อเป็นการเตรียมความพร้อมสำหรับการเปิดการเดินรถไฟสถานีหนองคายประเทศไทย กับสถานีเวียงจันทน์คำสวาทสปป.ลาว ท่านคอนสวรรค์คำพิวงศ์หัวหน้าสถานีรถไฟท่านาแร้งเปิดเผยครับว่าการทดลองเดินรถไฟระหว่างสถานีท่านาแล้งไปนครหลวงเวียงจันทน์คำสวาทที่เริ่มเกิดขึ้น ถือเป็นครั้งแรกที่ใช้คนขับรถไฟชาวลาว ซึ่งเมื่อเปิดให้บริการแล้วจะมีการสลับคนขับรถ โดยคนขับรถไฟชาวไทยจะควบคุมรถมาจากสถานีหนองคาย เมื่อถึงสถานีท่านาแล้งจะเปลี่ยนมือให้คนขับรถไฟชาวลาวขับต่อไปจนถึงสถานีรถไฟเวียงจันทน์คำสวาทนอกจากนี้ครับยังได้มีการทดลองเดินรถไฟสถานีอุดรธานีหนองคายท่านาแล้งเวียงจันทน์คำสวาท ซึ่งเป็นรถไฟขบวนใหม่ที่การรถไฟของทั้งสองประเทศมีแผนจะขยายการให้บริการเพิ่มหลังจากช่วงนี้ หากรถไฟขบวนอุดรธานีเวียงจันทน์คำสวาทเปิดให้บริการ จะสามารถรับผู้โดยสารที่เดินทางจากเครื่องบินมาลงยังสนามบินอุดรธานี เพื่อเดินทางต่อเข้าไปนครหลวงเวียงจันทน์ได้ โดยไม่ต้องต่อรถบัสรถโดยสาร หรือรถตู้ไปยังหนองคายเหมือนเมื่อก่อนครับ สถานีเวียงจันทน์คำสวาทเป็นสถานีรถไฟแห่งที่ 2 ในเส้นทางรถไฟลาวไทย ตั้งอยู่ที่บ้านคำสวาทเมืองไซเศรษฐานครหลวงเวียงจันทน์อยู่ห่างขึ้นไปทางทิศเหนือจากสถานีท่านาแล้ง เมืองหาดทรายฟอง 7.5 กิโลเมตร และห่างจากสถานีนครหลวงเวียงจันทน์ปลายทางของเส้นทางรถไฟลาวจีน 15 กิโลเมตร เป็นสถานีขนาด 2 ชั้น 2 ชานชาลา ชั้น 1 มีพื้นที่ 6,300 ตารางเมตร ชั้น 2 มีพื้นที่ 3,600 ตารางเมตร มีพื้นที่ชานชาลาอีก 3,600 ตารางเมตร ขนาดกว้าง 1 เมตร การก่อสร้างสถานีเวียงจันทน์คำสวาทเริ่มต้นเมื่อปี 2562 ใช้งบประมาณก่อสร้างรวม 994.68 ล้านบาท ใน 30% เป็นเงินช่วยเหลือจากสำนักงานความร่วมมือทางเศรษฐกิจกับประเทศเพื่อนบ้านของไทย หรือนิด้าที่เหลืออีก 70% เป็นเงินกู้อัตราดอกเบี้ยต่ำ ขอบคุณข้อมูลข่าวจาก MGR ออนไลน์